ในฐานะคนทำร้านท่อครับ คิดยังไงกับรถ EV ครับผม
EV กับร้านท่ออะมันสวนทางเลยอะเหมือนหยินกับหยางเลยอะของนี่แม่งไม่ถูกกันเลยฮะ มันเหมือนแบบโลกคนละยุคอะแต่เราคิดว่า EV มันก็มานะ ถึงตอนนี้ทุกคนจะลุมสกรรมลุมระยำอะไรเขาอะแต่จริงๆแล้วอะเราคิดว่ารถ EV ยังไม่ได้ผิด มันผิดที่วิธีการและกระบวนการมากกว่า ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของเทคโนโลยีที่มันเริ่ม mass ใหม่ๆเนาะมันก็มีหมดอะเหมือนตอนแรก ๆ ที่เราเปลี่ยนจากเทปคาสเซ็ตเป็นซีดีปัญหาตอนนั้นที่เรามีคืออะไร แผ่นผีเพียบเลย คนคิดบอกว่า โอ้โห มีแผ่นซีดีมานะ คัดลอกลำบากไม่เหมือนเทป ทันรุ่นเทปไหมมึงทันรุ่นเทปไหมสมัยพี่อ่ะ เราจะต้องเปิดวิทยุ FM แล้วเราก็เปิดเทปเพื่อจะอัดมันเขาบอกว่าถ้ามีซีดีเนี่ยซีดีแก้ตรงนี้ได้นะ เพราะว่ามันอัดแบบลอกเลียนแบบยาก สรุปเป็นไง ประตูน้ำพันทิพย์พี่พี่หนังไหมน้องน้องหนังไหม เราคิดว่าเทคโนโลยีอะไม่มีอะไรผิดหรอก แต่ว่ามันวิธีการมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบซะทีเดียวตั้งแต่แรก เราคิดว่า EV ก็ยังมีอนาคตนะ ก็ต้องให้เวลากับมันในการปรับตัว เราก็ยังคิดว่ารถน้ำมันก็ยังพัฒนาไปกว่านี้ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกัน ก็ยังไม่ใช่จุดพีคของมัน ที่มันจะยังพัฒนากว่านี้ได้อีก เราไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ชอบโลกให้มันดีขึ้นนะ แต่เราจะดูบอกว่า ถ้าอย่างรถที่เป็น F1 น่ะ เครื่องยนต์ที่อยู่ใน F1 เนี่ย มันเป็นเครื่องยนต์ที่มันเอาสุดยอดนวัตกรรมโคตรๆเลยนะ มันเป็นรถน้ำมัน แต่ก่อนมันเป็น NA 12 สูบ แล้วเขาก็ลดจำนวนสูบมันลงมา แต่ก่อนได้ยินเสียงว่า หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวนี้เหรอ เพราะอะไร มีเทอร์โบ มีเทอร์โบไม่พอ มีไฮบริดอีกนะ รู้สึกจะสองลูกด้วยนะ ตัวหนึ่งทำงานรอบต่ำ ตัวหนึ่งทำงานรอบกลางหรือสูงก็ไม่รู้อะมันเป็นการทำงานระหว่างน้ำมันไฮบริด สังเกตดิตอนนี้ไฮบริดขายดี มันก็มีปั๊มน้ำมันเติมได้สะดวกสบายใช่ไหมไม่ต้องไปตั้งตบตีกันเหมือน EV สำหรับพี่อ่ะพี่คิดว่าคนที่ใช้ EV ตอนนี้คือผู้กล้า บุกเบิกรุ่นแรกเลย ถ้าเป็นพระก็มีราคา คิดว่ารถทุกๆวันนี้เขาปิดสำนักไป อาจจะเป็นรุ่น Limited Edition ต่อไปอีก 20 ปี อาจจะมีราคาเหมือนพระเครื่องก็ได้นะ ลองดู 20 ปีเจอกัน